เอาแล้วทุกคน หนุ่มไรเดอร์แทงกระบะยับเลยครับ เพราะว่ารถกระบะสูบบุหรี่แล้วดีไปโดน ไรเดอร์หรือว่าไรเดอร์ไปจอดเทียบพอดีแล้วเปิดกระจก ดูดบุหรี่ควันบุหรี่เหม็นไรเดอร์บอกว่า กูเหม็น เออทีนี้แล้วเป็นเรื่องนะครับ ถ้าคนอยู่ในกระบะไม่ลงมา มันก็จะไม่เกิดเรื่องนะครับแหมปรากฏว่าหนุ่มไรเดอร์ สวบไปสวบไป รู้สึกว่าพุนเลยครับพุนเลยครับ หงอเลยครับหงอเลยครับ ก็มีชาวเน็ตแตกเป็นสองอย่างนะครับหนึ่ง การดูดบุหรี่ถ้าดูดในรถปิดกระจก มันก็ไม่มีอะไรเขี่ยบุหรี่ก็เขี่ยในรถไปเลยครับ บางคนบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์ชอบเอาแขนออกมาจาก รถใหญ่หรือ รถมอเตอร์ไซค์แล้วแต่ครับ มันล่วงมาก็ดีดเข้าตา คนขี่ ทำให้เข้าตานะครับ ก็ เป็นเรื่องเป็นราวครับหนุ่มไรเดอร์ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ครับบอกขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บ อ่าต่างคนก็ต่างกับอายุเยอะแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเด็กน้อยนะครับสามสิบกว่าสามสิบกว่านะอ่า ปรากฏว่าดูบุหรี่รถกระบะที่ดูบุหรี่รู้สึกว่ามี ผู้หญิงนั่งมาด้วยนะผู้หญิงแบบว่า ถูกแทงถูกแทงถูกแทงใครถูกแทงเนาะอ่าปรากฏว่าน่าจะเป็นสามีครับสามีถูกแทงเพราะว่ารถกระบะนี่คือสามีภรรยาแน่เลยครับเพราะผู้หญิงในคลิป ร้องตะโกนว่า มันแทงมันแทงถูกแทงอะไรเนี่ยอะไรมั้งผมได้ยินประมาณนั้นนะส่วนหนุ่มไรเดอร์ว่าอ่า รถกระบะดูดบุหรี่ แล้วกลิ่นมันออกมาแถม น่าจะดีดบุหรี่ไปโดนเขาหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยนะครับฟังไม่ทันสับจับไปกระเดียดหรือเปล่านะครับ อ่าขอความคิดเห็นกันนะครับว่า ควรจะช่วยหนุ่มไรเดอร์ดีไหมหรือจะใช่ ช่วย รถกระบะดีผู้บาดเจ็บ อ่า เอาเงินช่วยเหลือใครดีครับระหว่าง รถกระบะ ที่ถูกแทงหรือว่าช่วยหนุ่มไรเดอร์ที่จะต้องถูกดำเนินคดีครับถูกดำเนินคดีทีนี้แหละครับ เราจะว่าไงครับเราจะว่าไง เราก็ไม่รู้นะครับว่า แต่ละคน จะมีความคิดเห็นยังไงนะครับว่าการดูดบุหรี่ในรถ แล้วเที่ยว เอ่อเอาแขนห้อยออกมา บางคนก็ทิ้งบุหรี่ออกมาโดนรถข้างหลัง เข้าตา ไปโดนรถ เข้าเสื้อเขา บางทีทำให้ตาบอดได้นะครับทำให้รถล้มเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นก็ว่านไป แต่ฝ่ายจะบอกอะไรอย่างนะครับตอนนี้ครับ ทัวร์ลงครับทัวร์ลงทัวร์ลงรถกระบะนะครับ ลงแบบไหนบ้างครับ ก็ มีแต่คนด่าด่ารถกระบะนั่นเลยก็ว่า ดูดบุหรี่ทำไมไม่ปิดกระจกเขี่ยบุหรี่ข้างในแต่บังเอิญเป็นการ ท้าทายขึ้นมาครับต่างคนต่างด่ากันหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับไอ้หนุ่มไรเดอร์เหม็นบุหรี่เหม็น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 บุหรี่ ส่วนไอ้รถกระบะ ทำไม มึงอยากมีเรื่องเหรออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอ่าอ่าออกมาปุ๊บถ้าไอ้คนขับรถกระบะมันอยู่ในรถแล้วไม่ลงมามันก็อาจจะไม่ถูกแทงใช่ไหมครับอ่า ส่วนมีเมียมาด้วยมั้งเมีย น่าจะห้ามว่าอย่านะพี่อย่าทำไมไม่ห้ามครับ อ่ามันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแทนที่จะทำมาหากินทำมาหากินเข้าใจไหม ทำมาหากินทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาครับเรื่องพวกนี้ครับ ก็เราก็พยายามที่จะ อ่าช่วยกัน อย่าทะเลาะวิวาทหรือเกิด เหตุสลด แบบรถกระบะกับหนุ่มไรเดอร์หนุ่มไรเดอร์ก็ต้องมี ครอบครัวต้องเลี้ยงดูปรากฏว่า ใช้อาวุธไปแล้วครับก็ช่วยไม่ได้ครับทางกฎหมายส่วนรถกระบะปุ๊บก็ ตับไตไส้พุงเป็นยังไงไม่รู้ครับแทนที่จะ กินอิ่มหนำสำราญอยู่ดีมีสุขกลับกลายต้องมาเข้าโรงพยาบาล ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปเหมือนปกติหรือเปล่าไม่ว่าตับม้าม ปอด จะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า อนาคตใช้ชีวิตไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแน่นอนครับเนี่ยแหละครับ คิดได้ก็สายไปซะแล้วครับ มันไม่ทันการแล้วครับคำว่าเหล็กเข้าไปในเนื้อ หนังหุ้มกระดูก ไม่ใช่เหล็ก หุ้มกระดูกที่เขาว่ากันหรือเปล่างงผมพูดยังงงเองเลยครับเนี่ยแหละครับ การทะเลาะวิวาท อ่าเราก็ไม่รู้ว่าคู่กรณีมี อาวุธหรือมีอะไรหรือเปล่าเราก็ต้องระวังนะครับว่าอย่าไปเสี่ยงครับ อยู่ในรถของเราดีกว่าครับจะอะไรก็แต่ด่าเมียดีกว่าดีกว่าไปด่าคู่กรณีครับคู่กรณีมีอาวุธ เราบาดเจ็บเสีย ทั้ง หน้าที่การงานเสียทั้ง อ่า หลายๆอย่างนะครับ ไม่อยากพูดพูดไปก็เท่านั้นนะครับเพราะ คุณน่าจะรู้นะครับว่าการที่เรา ไม่ ยับยั้ง สติอารมณ์ทำให้เกิด น้ำโหมีโมโห พอก้าวรถออกไปก็เรียบร้อยแล้วครับเขามีวัตถุประหลาดที่กระซวกเราเข้าให้ไม่รู้กี่แผลครับนั่นแหละครับ ดีนะยังไม่ตุยครับยังไม่ตุย แต่อาการน่าจะสาหัสนะครับสาหัสเนี่ยครับเพราะบุหรี่ ตัวเดียวจะดูดยังไงก็ปิดกระจกครับเขี่ยในรถเราจะรถเราไหม้กับเรื่องของเราไปใช่ไหมครับ อ่านะครับ นี่ เรา ที่เราเห็นนะครับก็ ให้แง่คิดนิดนึงครับให้แง่คิดนิดนึงครับเอ่อ นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศ เวียนหัวนะเวียนหัว ผมว่ากลัวโดนตีนครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับใครดูดบุหรี่อยู่หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวมันมาเราพูดมาเดี๋ยวเอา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 ตีนไปสักดอกไหมครับ <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าไปกระทบกระทั่งไปพูดแบบรวมๆตรงนี้มีใครดูดบุหรี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราโดนครับก็ถ้าถ้าคิดว่าเขาจะหาเรื่องเราวิ่งหนีครับไม่ต้องกลัวอย่าไปอายครับอย่าไปอายอ่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้ครับเพราะว่าโดนกระซวกไปแล้ว เราต้องหยอดน้ำข้าวต้มนะครับไปตั้งหลักและแจ้งตำรวจดีกว่าครับ ผมบอกเลยนะเดี๋ยวนี้ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ครับอย่าไปเป็นเสือเพราะมีดมันลอยมาแล้วครับเราตัวเปล่าเราวิ่ง อ่าตีน ตีนแบบว่าตีนหมาตีนหมาไม่ใช่ตีนอะไรวะที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อวิ่งหาจุกตูดผมก็ยอมไงก็ต้องยอมครับอ่ามือมือเปล่าๆอย่าไปแลกกับเศษเหล็กนะครับว่าเศษเหล็กมันทำให้เราพิกลพิการไม่สามารถทำมาหากินได้นะครับนั่นแหละครับส่วนในคนที่อาจจะทำเรา ถึงขั้น ล้มหนอนมอนเสือมันก็ต้องติดคุกหรือว่าตามกฎหมายแต่ว่าเราสิครับ เราโดนกระซวกไปแล้วเราก็อาจจะทำมาหากินไม่ได้ส่วนมันเดี๋ยวมันก็ออกไปจากคุกอะไรประมาณนะครับ แต่น่าสงสารไรเดอร์ครับเพราะว่าเสียงแตกเป็นสองอย่างนะครับ ว่า เอ่อไรเดอร์ไอ้ไรเดอร์ทำถูกแล้วโวยโวย เฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย ไรเดอร์ทำถูกแล้วอ่าอ่าที่อ่า แต่ก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าคุณใช้ วัตถุลึกลับเข้าไปกระซวกเขา ก็กฎหมายก็คือดำเนินคดีนะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้หมัดต่อหมัดอ่ามันก็พอจะอ่าสูสีนะครับแต่ว่าอ่าคนดูดบุหรี่ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าอ่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับไปลงที่คุณนะครับบอกว่าดูดบุหรี่ทำไมดูดแล้วทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนู่นนี่นั่นนะครับทำให้บุหรี่อาจจะกระเด็นเข้าตารถข้างหลังนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินช่วยเหลือใครดีครับระหว่างไรเดอร์ผู้ที่กระซวบ อ่า ส่วนรถกระบะ ก็ ยังไม่ตุยโดนไปหลายกระซวกครับก็เราก็แสดงความเสียใจกับรถกระบะที่ดูดบุหรี่แล้วทำให้ควัน เหม็นออกมาถูกไรเดอร์หรือว่าเขี่ยบุหรี่ไปโดนเขาหรือเปล่านะเราก็ไม่ทราบนะครับก็ ไรเดอร์ก็ถือว่า สู้กันต่อไปครับสู้ทางกฎหมายนะครับว่าไงต่อ ต้องอธิบายครับส่วน ไรเดอร์ก็ยอมรับนะครับว่าเขากระซวกไปจริงครับ แต่ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงตำรวจก็เข้าไปจับกุมไรเดอร์ได้นะครับที่บ้านนะครับนอนตีพุงสบายๆส่วนชาวเน็ตก็บอกว่าถูกใจถูกใจจะถูกใจอะไรครับสงสารไรเดอร์ครับก็ถูกดำเนินคดีไม่รู้ว่าโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับก็มีใครช่วยไรเดอร์หรือไปประกันตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ครับก็สงสารไรเดอร์นะครับสงสารไรเดอร์ครับ ส่วนรถกระบะเราก็สงสารนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเงินช่วยเหลืออะไรยังไงเพราะว่ารถกระบะก็ไปดูดบุหรี่ไป ออกมาจาก ตัวตัวรถกระบะนะครับเราก็ เคยสอนแล้วครับเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเราก็อย่าอย่าไป ออกมาจากรถกระบะเป็นอันตรายครับเป็นอันตรายอ่า แต่ว่าเขาออกมาเพื่อประลองวิทยายุทธซึ่งกันและกันก็โดนเหล็กน้ำพีเข้าไปก็ไม่รู้ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่านะครับก็ คอมเมนต์กระดาษแต่รถกระบะนะครับ รถกระบะ เชียงใหม่เชียงใหม่นะครับ เราก็ ไม่รู้จะเข้าข้างใครแต่คอมเมนต์ ด่ารถกระบะเยอะแยะมากมายดูบุหรี่หาหาหาพระแสงอะไรอ่ากินออกมาปุ๊บ ดีดบุหรี่ไปโดนคนนู้นคนนี้หรือเปล่าอะไรยังไงก็หวานไปนะครับส่วนไรเดอร์ปุ๊บเนี่ยใจร้อนนิดนึงครับแทนที่จะหมัดต่อหมัดอ่า boxing ต่อ boxing นะครับนะคุณก็อาจจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันก็โดนโทษปรับอะไรก็ว่านไปนะครับแต่วันนี้ใช้เหล็กน้ำพีกระซวบเข้าไปนะครับที่เขาไม่ตุยครับแต่ไม่รู้ว่าโทษจะหนักสาหัสสากรรจ์เท่าไหร่ก็ต้องติดตามเราไว้ก็ เตือนทุกคนนะครับว่า มีสติครับมีสติเวลามี อะไรเกิดขึ้นอะไร เรา โดน กระทำหรืออะไรก็แต่ครับ หลวงพ่อโกยครับหลวงพ่อโกย สี่ตีนโกยครับสี่ตีนโกยนะครับวิ่งให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็หายไปด่าพ่อล่อแม่มันนะครับเพราะว่าเยี่ยพ่อแม่ไปสั่งสอนได้ไงวะไอ้ฟัดเนี่ยประมาณแล้วแล้วก็วิ่ง แปดตีนเก้าตีนได้ทันนะครับเพราะว่ามันอาจจะมาเยอะกว่านั้นนะครับพอเราไปด่ามันขนาดนั้นพอมีอาวุธนะครับเราตัวคนเดียวเราอย่าไปสู้มันนะครับเราไปสู้มัน เราวิ่งไปว่าขอโทษได้เหี้ยขอโทษได้เหี้ยพ่อแม่มันไม่สั่งสอนอ่ะยิ่งโดนตียิ่งไม่ได้แล้วอ๋อ bye bye ครับขอฝากเตือนนะครับอย่าไปท้าทายกับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่เป็นเหล็กต่างๆนานานะครับทำให้ท่านถูกกระซวก หลายๆแผลได้นะครับ อ่าใจเย็นถ้าสู้ไม่ได้ไหว้มันไม่ก่อนหรือ วิ่งหลวงพ่อโกย วิ่งอย่างเดียวครับไม่ต้องไปกลัวว่าเสียศักดิ์ศรีครับบ๊ายบายนะครับเอาชีวิตรอดสงสารไรเดอร์สงสารรถกระบะก็สงสารโดนกระซวกไปเลย ซวกเหมือนกันส่วนไรเดอร์ก็ต้องทำใจ ถ้าเราผมมีตังค์ครับ ผมก็อาจจะช่วยไรเดอร์นะครับว่า ท่าน ทำดีที่สุดแล้ว แต่ท่านใช้อาวุธมาก็ต้อง โดนดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วน รถกระบะขอให้ท่านหายไวๆนะครับ ก็อย่าดูดบุหรี่หรือว่าออกจากนอกรถ แบบเหมือนเดิมครับ อันตรายครับ บ๊ายบาย